แล้วหลักธรรมที่พระพุทธองค์ทรงสอน หนุ่ยนาเราควรสังวรคิด เกิดมามีชีวิตเป็นมนุษย์ ความดีค่ามันมีอยู่จุดไหน เรามีแก้วมีแหวนมีเงินมีทอง นั่นก็ทรัพย์สิ่งของแต่อยู่นอกกายเมื่อตกหล่นสู่ไหน ตายเรามิได้นำพา อริยทรัพย์ นับว่าประเสริฐมีคุณเลิศในชีวิต เราต้องคิดปฏิบัติในหลักธรรม ที่พ่อนำให้พวกเธอได้ศึกษา มนุษย์เรารู้สิ่งใดในเต้าสู้เรียนรู้ มีปัญญาเมื่อมีหลักธรรมนำพา เขาเรียกปัญญาชน อ๋อนี่มันถึงเวลา ที่เธอต้องปฏิบัติ ในหน้าที่ แล้วมันถึงเวลา ที่พวกเราปฏิบัติในหน้าที่รู้กตัญญูกตเวที ต่อบุพการีนี่คือมหากุศล นี่ลูก วันนี้พอได้เรียกศิษย์ทุกคนของสำนักวัดโยคีดาบเงินก็มาพบ วัดวาอารามนี่ลูกเป็นสถานที่ให้ธรรมะจริยธรรมเป็นที่พึ่งพิง พอมีศิษย์มาไล่รุ่นไล่ยุคและ มาศึกษาเรียนรู้แต่เวลานี้มีอยู่4 คน แต่มีสุภาพสตรีอยู่คนหนึ่งคือเบญจลักษณ์ลูกนะ ลูกกราบนมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพเจ้าค่ะ เจริญพรลูกเบญจลักษณ์สาธุค่ะ เธอนี้ตามพ่ออยู่ประจำลูก ว่าพ่อแม่ของเธอเป็นใคร แล้วทำไมต้องมาใช้อยู่ในสำนักของวัดโยคีดาบเงิน ลูกไม่เคยได้รับคำตอบจากพระอาจารย์ค่ะใช่ลูกเพราะตอนนั้นเธออายุอานามยังเป็นเด็ก ถึงรู้ไปก็ทำไรไม่ได้ แต่เวลานี้นั้น เธอเป็นผู้รักผู้ใหญ่ลูก รู้ดีรู้ชั่วรู้ชอบ พอจะบอกให้ ว่าเบญจลักษณ์นั้น ประวัติชีวิตเป็นลูกเต้าเล่าก็ใครที่น้อยและทำไมมาอยู่ที่นี่ กราบนมัสการขอบพระคุณมากค่ะ พ่อแม่ของหนูเป็นใครเหรอคะ เตอร์นี่ลูกมันตรงกับคำบังเพยอยู่บทหนึ่งว่าบุญมีแต่กรรมบังไว้ นี่แหละประวัติชีวิตบุญมีแต่กรรมบังไว้นั่นแหละลูกพี่ทองช่วยขยายความให้น้องหน่อยดิคะอาจารย์บอกว่าประวัติชีวิตตรงกับคำบังเพยว่าบุญมีแต่กรรมบังไว้มันหมายความไงคะครับครับน้องครับพี่ขออนุญาตตรงนี้น้องนะ การที่น้องส่งลูกให้พี่นั้นเป็นการส่งที่ถูกต้องเลยน้อง ทำไมคะคนอื่นน้องส่งไปการไรประโยชน์เพราะท่านอาจารย์มีศิษย์อยู่สี่คนค่ะ ถ้าเป็นมะพร้าวกับตาลายนี่สี่ลูก ปั่นเปลือลูกในทอง พอแต่เท้าก็ต้นเปล่าเลยลูกครับอาจารย์เท้าก็ต้นเปล่าครับ แล้วก็ออกลายมามีสี่ลูก แล้วทำไมเลยคะเปล่าสี่ลูกในลายนี้น้องนะหลีบซ่องแต่ก็มีเนื้อมีน้ำอยู่ซ่องลูก มันหมายความไงอ่ะพูดได้ตรงว่าที่อาจารย์ที่คนโบซ่องจะลาดซ่อง แต่ปีด พอนั้นซ่อนซิดเหมือนกันลูกครับอาจารย์ไม่เคยลำเอียงกับแต่เปล่าหลีเปล่าตึ้งใจปุยพื้นรดน้ำพื้นก็มันหลีมันแล้ว แต่พี่ตองรู้ได้ไงว่าใครโง่ใครฉลาด พี่อย่าพูดดีว่าหนุ่มมันตายกต้นก้มตาได้ธรรมชาติเป็นผู้กองรองหนุ่มสังเกตเลยที่อาจารย์ที่คนมันเหมือนกับอยู่ควายแต่ซองแล่เจ้าปอตอนบนข้อขึ้นบน ทรงผมดอกดำ นั้นแสดงว่าสมองมีปัญญามีความร่มเย็นมีความคิดถึงไอ้นู้มันขึ้นให้ตรงว่ากูโบนี่ ไม่ต้องมาเลี้ยวอยู่ บักทองเอ้ย กลองถ้ามันดังขึ้นเองนั่นอุบาทนะ แต่โพ่นอย่าดังก็ต้องตีอยู่ๆแล้วดังขึ้น อย่าเอาในเรื่องนะลูกอย่าแต่พูดกันดีหน่อยใจกันผมมาเข้าใจกันคนเราเดินทางหลงมาไม่ยอมเอาป้า แล้วไอ้บุญมีแล้วกรรมบางนั้น คือปณีน้องเราพูดไอ้ตรง คำว่าบุญมีแล้วกรรมบังคือเรามีโชคดี แต่เราไม่ได้รับโชคนั้นอ๋อเลยครับครับยกตัวอย่างเรามีโอกาสจะดินกินข้าวกับข้าวดีๆเช่นว่าปลาทอดกรอบปนี้นะวันนี้ท่านแม่ครัวพ่อครัวก็ทำกับข้าวว่าอย่างดีมีปลาทอด มีแกงไก่ถึงร้อยตั้งเพอันบุญได้กินอาหารดีๆแต่กรรมมันบังไม่ได้กินทำไมเลยคะปวดควันถูกเทไม่ได้เกี่ยวเทนะ นั่นบุญมีแต่กำบัง แต่ประวัติของน้องปีไม่ทราบนะเพราะปีมาเจอน้องอยู่ในสำนักวัดโยคีดาบเงินตอนนั้นอายุราว5 ขวบ ประมาณนั้นแหละนายทองมันมาเป็นศิษย์เขา แต่ก่อนนั้นเปลี่ยนดูนี่น้องเธอนั้น ท่านอาจารย์คือตื้อไม้เท้าเลยเธอจับปลายไม้เท้าเพราะเธอเป็นสตรีอาจารย์ไปเธอจับทองไม่ได้ค่ะ อาจารย์เป็นผู้มีพระคุณอันสูงสุดนั่นเลยลังอย่างนั้นผีเลย ผีมาอุ้มน้องพี่ทองครับแล้วพี่จูบวันว่าครูแหลมเนี่ยพี่เลือกเหลาเลยก็ ประวัติของหนูนี่เป็นไงเลยคะอาจารย์ คือเบญจลักษณ์นี่ไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดาลูก นี่คือเจ้าหญิง หรือองค์หญิงเบญจลักษณ์ แห่งนครมิถิลา เสด็จพ่อทรงพระนามว่าองค์ราชาแสงเพชรลูกเสด็จแม่องค์ราชินีแกดแก้ว เป็นเจ้าหญิงเป็นเจ้าหญิงลูก มันน่าจะได้อยู่ในวังทำไมลูกมาอยู่ในวัดเนี่ยลูกคุณมีแต่กำบัง อายุเธอได้2 ขวบเสด็จแม่สิ้นพระชนม์ เสด็จพ่อไปเสกสมรสไม่กับอดีตภรรยาคุณพลชื่อว่านางมัลลา คุณพลผู้นั้นเสียชีวิตในสนามรบลูกแต่นำชัยชนะเข้านครมิถิลา นางมัลลาพอมาเสกสมรสกับเสด็จพ่อเธอแล้วมีลูกติดมาจากคุณพลคนชื่อนายมิลัน ตอนแรกกัน นางมัลลาเป็นคนดีลูกเอ้ยพอมาเห็นราชสมบัติเกิดความโลภจะแย่งชิงให้ลูกชายตนเองพยายามวางแผนที่ใจเธอนั้น อันตรายทุกรูปแบบพอตนไม่ไหว จึงนำเธอลบหนี้มาอยู่ที่สำนักนี้พอกับผนวดบวชตนเป็นโยคีลูก โถ่เอ้ยพี่ทองดูสิ ไม่รู้ก็ทุกไปแบบหนึ่งรู้ก็ทุกไปอย่างหนึ่งเป็นเจ้าหญิงแท้ๆน่าจะได้อยู่วังแต่กลับมาอยู่วัดกับน้องอย่าน้อยใจกับไม่ใจเจ้าปอน้องทำไมคะผีก็เหมือนกันแหละอ้าวเหรอครับผีเจ้าใจเหรอนี่แต่ว่าไม่ได้อยู่วัง ป่ะ คนตอกหลาวกว่ากับเจ้าใจขึ้นบอกคนนี้ เฮ้ยมึงเด่นมึงมองคนแหน่ดีมั้งนี่ มันมีสิ่งอะไรเตียงแต่แน่นอนมึงเลยใครตั้งกรมอยู่ในรังวันนี้ แต่อนาคตมันอาจจะเป็นไก่ชนโอ้ก็ต่างบอนนั่น จากกรมนั้นเลยแต่มาออกเดือย ลูกน้ำนี่ไว้ในคู่แต่ต่อรื้อนี่มันอาจจะเป็นยุงลาย กบกับน้ำคายเหลือดอกกัน นายต้องพูดก้าวลัดทำหาตุกสิ่งหรือที่จะอะไรมั่งเนี่ยครับไม่ต้องให้หรอก บอดี้ด้วยเหลี่ยปากฉันแหละ นั้นพี่ทองก็เคยอยู่วังมาก่อนครับพี่เคยอยู่วังกับ องค์ชายปิ่นทองเคยได้ยินไหม องค์ชายปิ่นทองครับออกจ่องจัดซี่ เคยเบิ่งแล้วบางจ้อง ทางอีสานก็บ่ได้เว่าเรียกองค์ชายปิ่นทองเรียกเพื่อเรียกองค์ชายปล้องทองอะ ถ้าปล้องทองน้ำมัน สรุปว่าพี่ทองก็เคยอยู่วังมาก่อนกับในอดีตพี่จากวังมาตอนไหนพี่จากวังปีนั้นก็ทำชลประทานนะ ทำไมพี่แก้ววังแห้งไง ไอ้นี่องค์ชายปลองทองจะลองอีติดแห้งก็เลยถึงโบดูเอาไม้ไปตุงไง เอาไม้ไปตีมั่งตุงมั่งแล้วกันนี่ขึ้นไปอยู่ไหนก่อนนะอยู่ในสวนปาล์มอยู่ในสวนปาล์ม อย่าแถวหล่อกันลูก อาจารย์ขาและเสด็จพ่อของลูกในเวลานี้ ยังมีพระชนชีพลูกแต่คงจะถูกนางมันล่าจับกุมขังไว้ในตีหนึ่งตีใดลูก ออกข้าวลอกลวงประชาชน ว่าพระองค์สละราชบัลลังก์ออกผนวชบวชตนเสียแล้ว ดูที่พี่ทองเสด็จพ่อทุกข์ทรมานสงกรานต์นี้ก็ได้รดน้ำดำหัวผู้เฒ่ามีแก่พ่อแม่ หนูแม่ก็สิ้นพระชนเสด็จพ่อก็อยู่ในความทุกข์ อาจารย์ขา ลูกกราบนมัสการลาท่านอาจารย์ค่ะไปไหนอะลูก ไปสืบข่าวช่วยเหลือเสด็จพ่อแม่เอ้ยลูกเอ้ยคำพูดนี่อันดีแหละแต่เธอปฏิบัติได้อย่างไร ตอนนี้นางมัลลาก็สถาปนาเป็นผู้สำเร็จราชการ เธอเป็นสตรีและจะไปด้วยใครอะลูก ใครบ้างไหมคะมีความสงสารน้องเบญจลักษณ์รักน้องจริง สืบข่าวช่วยเหลือเสด็จพ่อมีใครรักน้องจริงบ้างมีไหมคะ นึกแล้วพี่ทองไม่ทิ้งใจแม่น้องน้องคิดว่าพี่ไม่ทิ้งน้องค่ะเจ้าหญิงกับเจ้าชายมันจะต้องมีการช่วยเหลือกัน นะน้องนะค่ะ ไม่แน่แกว่าของวันนี้มันไม่แน่ ความรักมันก่อตัวขึ้นได้ใช่ไหมเขาก็เจ้าหญิงเราก็เจ้าชายผมสังเกตเลยครูมาไกลกับครูมัน เพราะเจ้าโรงเรียนเดียวกันครูไม่อยากได้ไปเที่ยวไหนนี่ ไปเที่ยวห้องนู้นกับพวกครูหญิงกันนายก็ได้แต่งงานหมอมาไกลกับพยาบาลอยู่ด้วยกันนี่ก็เจ้าหญิงเราเจ้าชายของเด็กใกล้ชิดกันมันมักได้กันแต่กูไม่เคยเห็นน้ำยางไหนได้กับปลอกที่ ใกล้ชิดกันแต่ยศแรกจนยศสุดท้ายน้ำยางกับปลอก แต่พอยางงดก็ทำเปลือยน้องเมียเขาเทออกเขาเทออก เหลือใกล้ชิดติดจอกก็เรียกไอ้ขี้ปลอกปัก แล้วพี่แก้วไม่ไปเป็นเพื่อนน้องเลยครับไปแล้วกับจงซาดงหญิงอย่าเพิ่งเรียกองค์หญิงเลยอาจารย์ขา พี่ๆก็ยินดีจะช่วยเหลือค่ะ ความกตัญญูรู้คุณนั้นลูกก็ถือว่าเป็นสิ่งสูงสุด แก้ปัญหาต่างๆด้วยสติปัญญาลูกนะอย่าใจอารมณ์ค่ะน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตายจำเอาไว้เราอย่าทำอะไรด้วยการใจอารมณ์ สาธุค่ะนั่นแหละพอแนะนำได้แค่นี้ลูกนะ พี่ทองอาจารย์อนุญาตแล้วต้องหาชุดผู้ชายน้องชุดหนึ่งก่อน เอาที่ไหนดีอะพี่ทองน้องรอพี่แป๊บเดียวทำไมอะพี่จะไปซื้อมาให้ ทองจะไปยังไงมอเตอร์ไซค์ คุณจะยืมใครของคุณเพียรสุวรรณโชติ รู้จักกันเหรอสนิทดี น้ำมันก็ไม่เปลืองคุณจะไปยังไงรุ่นโอ้ รอพี่แป๊บเดียวหน่อยพี่รุ่นวิ่ง ระวังตัวหน่อยนะพี่นะครับ รุ่นใหม่ ฮอนด้าฟีโน โอ้ยบางช่องเอ้ยเอาไปเข็นน่ะเดินดีกว่าโอ้ยคนรัวเรามี เราไปเบี้ยวหน่องนะพี่รุ่นวิ่งค่ะ ได้แล้วรถมอเตอร์ไซค์โอ้ ระวังหน่อยนะพี่นะครับ โอ้โหมันเข็นหมาวิ่งแพร่นเลยเว้ย ไอ้รถมอเตอร์ไซค์ ดีใจเขาให้มา จะไปซื้อเสื้อผ้า เลือกหาชุดผู้ชาย ออกจากวัดบ้านสวนตีด่วน เลี้ยวขวาไม่เลี้ยวซ้าย ถนนสบายรุ่นมาใต้แสงไฟ โอ้ ถึงทำแยกบ้านแหลเราเลี้ยวซ้าย จำได้เคยมาเคยไปผ่านหน้าโรงพยาบาลข้ามทางรถไฟเจอร้านเสื้อผ้าใหญ่จอดมอเตอร์ไซค์ไว้กลางถนนมันไม่ปนกับรถใคร ตายโหงจอดกลางถนนเลย ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับแม่ค่ะ สวัสดีค่ะเจอดีค่ะ เสื้อผ้าตกมาใหม่ๆทั้งนั้น กางเกงตัวนี้อะไรครับนี่ของเด็กวัยรุ่น อ๋อเสื้อน้องบ่าวอายุ18 1,000 บาทค่ะ ขายเท่าทุนนะ เสื้อตัวนี้ครับ500จ้ะ รวมเสื้อกางเกง 1,500 บาทไอ้ยาละครับ ลดได้จะกินไม่ได้ครับ อะไรนะลดเลยได้ไหม จะเอาเท่าไหร่ต่อรองดูขายได้ก็ขาย ทั้งเสื้อทั้งกางเกง 1,500 ถ้าสัก160ว้าย แม่ค้าบอก 1,500 เมื่อย่อยปลิบปลิบ มือไปหยิบเงินมีไม่พอต่อแล้วไม่ได้ เดินเดินหาคนที่มีน้ำใจ เจอคุณวิรัต ชูรักประธานกรรมการวัดช่วยจัดมาให้กรรมการ ทุกคนทั้งกำนันทั้งผู้ใหญ่ทั้งนายกทั้งส ได้มาแล้วเนาะชุดผู้ชายขอบคุณขอบคุณผู้ใจบุญทุกคน โอ้กลับมาแล้ว น้องเอ๋ย เหงื่อโชกเลยก็ นี่แหละชุดผู้ชายลองไปเปลี่ยนดูใจได้หรือไม่ อยากให้พี่ชายซื้อมาให้น้องขอบคุณค่ะ คนเรา ความรักมันเกิดจากความเห็นใจ รอไม่รอไม่เป็นไร สาวเห็นใจ องค์วิวา มาจากความเห็นใจ ทองเอ๋ยทอง ทำไม นะทำไม ไปตลาดทองไปก็ยังไงเอาคุณเปลี่ยนให้ยืมเตอไต ตอนกลับทองมารถใคร เห็นเดินไม้มอเตอร์ไซค์อ่ะตายตายลืมรถ ตายโหงเลยบักทองเอ้ยลืมรถเป็นคันๆเลย วิ่งกันตับแลบเลยกันเนี่ย วิ่งกลับมาไม่ใจหายตายตายลืมรถแล้ว หัวใจแป้วจอดกลางถนนมันไม่ปนกับรถใครขอบคุณนักหนา จะช่วยเก็บไว้ให้ ที่ไม่ได้อย่าเอามาใช้จ้าว่าอันตรายคืนให้ก็ไป ต่อแต่นี้จะไม่ยืมรถใครช้ำช้ำช้ำสวงใน ตะเลิงจะเตดจะไทยตะวีมีใจ ใจ โอ้ลงเงินนะ ก็เออนะ แต่ถ้าได้จอดกลางนน ไปจอดเตะเขาจอดมึงรู้ไหมพอไล่กันมาปนกูจำไม่ได้พอรถยืม วันก่อนยืมรถพ่อแต่พาไปจอดหน้าตกส ว่าเช้าตอนกูไปจอดมีอยู่4 คัน พอ ธนาคารเลิก4 โมงเย็น รอยเลือคันกันกูจำไม่ได้ว่ารถพ่อกันน้อย นึงไปโยกพลือตังวัน ตุลาเลย ไปกว้างทางไม่ ไปตอดทางตกสไม่ แต่ไปทำอะไรอยู่ตังวันไปปึงแงคนนี้กันหนองมันร้อน หนังปึงแงในตกสเย็นเจี๊ยบกาแฟใจกินแต่จงกินเอง ก็ไม่จงอายไม่จงกินเองแต่ใจกินนี่กูกินข้าวที่เบ็ดจอกโอ้ นอนโรงหมอ3 วันเพื่อขี้ไม่ออกโอ้ กินเหมือนบอกเคยพบนะบางทอง ใส่ได้ไหมน้องเดี๋ยวค่ะ อ๋อแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าของผู้ชาย ตอนนั้นมาว่าจะ พิจารณาดูอีกครั้ง พี่ต้องนะเพื่อว่าจะยังมี ความเหมือนสตรีอยู่จุดไหน ก่อนเดินทางจากอาราม ต้องมีความแน่ใจชีวิตเราปลอดภัย ไปถึงวัง ฉันเหมือนผู้ชายไหมคะเหมือนไหมคะพี่ทองเหมือนกับน้องยมเสียสละของผม ลูกผู้ชายนะก็โกนผมจีวรทดแทนพระคุณให้พ่อแม่ฉันเปลี่ยนทรงผมนิดนึง ให้ดูเหมือนผู้ชายยิ่งขึ้น เหมือนนะคะครับเหมือนกับ พี่แก้วน้องเบญจลักษณ์น้องเบญจลักษณ์ค่ะแต่ว่าคอมพิวเตอร์พี่ต้องว่าพลาดหรือพลาดนี่ น้องอย่าไปตั้มให้มากโดยเฉพาะคนโบนตั้มให้ใจน้องควายเว้ หลายคนมันหลายความคิดนะ พี่แก้วค่ะดูจริงฉันเหมือนผู้ชายไหม ปีมพูดยาก ทำไมพี่พูดยากล่ะพอปีมโบเดี๋ยวต้องมีหานักแรงเนี่ย ที่แกกูไม่โตดลงที่มึงโบกูไม่โตดจริงกว่าบ้าน มึงเล่นตลกไก่ชนพอต้องเป็นไก่ชนถูกไหมถูกไหมน้องค่ะลูกไก่เผามาเป็นไก่ชนไม่มีในประวัติกาลศาสตร์ป่ะ ถ้าลูกว่าชนพอต้องเป็นว่าชน ถูกไหม กันนี่ตลกโบนผอมโบแล้วถูกนี่มึงจะลาดกันแล้ววันนี้มึงกินดอกมั้งแล้วนั้น พี่ทองรู้จักพ่อพี่แก้วหรือเพื่อนกันกับพ่อผม แต่พ่อผมสั่งเด็ดขาดว่าทองแต่ไม่จำเป็นมึงอยากคบกับแก้ว ทำไมอ่ะแกกลัวโบยติดกัน โอ้มันหวัดนกเลยนะจริง กูหลายกว่างเรื่องพ่อมึงโบ แต่เรื่องนี้พอสั่งอย่าลาวมันต้องแต่เดียวมันนี่หน่อยใจมันนี่รองสงสารมัน มึงอย่ารองนะกูเล่าให้ฟัง ก็เรื่องมันผ่อนมาแล้วเรื่องอะไรอ่ะ คือโบนะดูดิ ปีนั้นน้ำท่วมนักน้อง พอน้ำท่วมนักปักยาตาปรีตายหมดน้ำแจโคนค่ะ ตึงพอพ่อไม่คนเห็นการเคย ถ้าพอว่าในเมื่อปักที่เราปลูกตายไม่แล้วก็ต้องห้ามไม่ปลูกไม่ ชวนพ่อแก้วเลยค่ะครับมึงอย่าร้องนะหาหลาวไปตั้ง แค่นี้ก็ปลูกกล้วยนี่น้องกล้วยมันได้พ้นตอบแทนไว้ ก็จึงไปแต่ว่าน้องกล้วยข้อก็ตามตีน้ำไม่ท่วม ได้มารอยนอ อ๋อแค่นี้ช่วยกันแบกช่วยกันขุดรอยนอนอกล้วย แบ่งกันเท่าใดคน50 นอถูกต้องกับ แต่พอแก้วไม่ยอมทำไมอ่ะจะเอาตังรอย แล้วพ่อพี่ทองแล้วโคตรโบมันกิดเลย ถึงพ่อผมกินจะลาแต่พ่อแก้วไม่ยอมเอาตั้งรอย แก้วนอกกลวยนั่นน้องตัดออกนอกร่องตอนร่องตอนร่องตอนนอกกลวยรอยนอกรวมแล้วได้200 ท่อน 200 ตอน อันนี้พอใจพ่อแก้วเหลือก็ก่อน เอาตอนไหนเอาไปเลยก็แกดูว่าโบนมึงอย่าร้องงั้น แล้วทำไมแกว่าแกนั่งเล่พ่อแก้วก้นนอกกลวยกลับบ้านไม่รู้บาปกรรมเวรแกไหนลอกคนโบทำไมเอาตอนโคนเพนี่น้องไม่ใบนี่ พ่อผมมันอยากตุ้งไงได้จ้องใบมั่งร่ามใบมั่ง ใช่ไอ้รู้พอเดี๋ยวนอกกลวยตอนโคน ว่าเลยว่าโรงกูไม่อยากเล่าหมดเลย อย่าร้องแกเตะตะปลือเพราะพอสู้โบ พอสู้ได้ใกล้กี่เครือเลย เอาตอนปลาย ได้ใกล้กี่เครือวะ ได้ใกล้เปรตได้พอว่าเรา3 เดือนได้พอสู้มาหลักใบหมด โอ้ยแพ้ยกห้าเลยบางตรง แล้วกันไปนะพี่นะครับแล้วกันไปโอ้ที่ แล้วพี่แก้วบอกว่าพูดยากนั้นเป็นยังไงอ่ะฉันไม่เหมือนผู้ชายเหรอ คือน้องเป็นผู้หญิง อีใจจุนไหนก็ยังรับไม่ได้คิดว่ายิ่งนั่นแหละ อ๋อยังรับไม่ได้พี่เดียกดูซิฉันเหมือนผู้ชายไหมไอ้ย่าไปตามคนโบดิบโบไม่ใช่พงจุรส ก็ไม่เคยคิดดูสิฉันเหมือนผู้ชายไหมเหมือนไหมเดียกมั้งวะ เบิ่งที่หนึ่งเหมือน แต่เบิ่งที่หนึ่งบ่เหมือนโอ้เป็นไงเหมือนบ้างไม่เหมือนบ้างอะไรจัดโบได้ดูจริงดิ หนึ่งไปตั้ง ตรงไหนเหมือนนะพี่เดีย มื้อนี้รูปร่างหน้าตาก็คือกันกับผู้ชายแล้ว รูปร่างหน้าตาเหมือนแล้วเหรอคะแม่นแล้วแล้วตรงไหนไม่เหมือนอีกอะสำเนียงเสียงว่าว ผู้ชายต้องว่าวครับว่าวผมนี่ยังว่าวข้าว่าวขานี่ ยังเป็นสตรีอยู่โอ้ยพี่เดียกเก่งที่สุดเลยเห็นไหมฉันก็นึกไม่ถึงยังพูดแบบสตรี พี่ทองไม่เห็นบอกอีพูดอยู่แล้วมันแยงได้อะ ก็สู้ขึ้นใบเกี้ยวดังอย่าเล่นเลยนะ ชื่ออะไรตั้งชื่อใหม่สิเบญจลักษณ์ชื่อสตรีโอ้จริง ชื่อสีไพรดีไหมน้องสีไพรครับไปจากป่าดงพงไพรซ่องพยางสีไพร ตกลง ชื่อสีไพรนามสกุลใจบริสุทธิ์เราศิษย์วัดครับ ต่อไปนี้ไม่มีแล้วนางสาวเบญจลักษณ์ นี่คือนายสีไพรใจบริสุทธิ์น้องสีไพรใจบริสุทธิ์ครับผมน้องสีไพรครับผมชื่อทองก็น้อยไปเพิ่มไปอีก2 ไร่ครึ่ง นี่คือนายสีทองนามสกุลหนองในไพ เหลวไหลบังอาจคุกเข่าลง ในฐานะที่เก็บเครื่องดื่มไปได้มากที่สุดยืมได้เหมือนเดิม เพื่อนมันเรียกกูเปาบุญชิน แต่มึงแก้วจอก ถ้าจอกกัน ถูกต้องแต่ถ้าแก้วไม่ถูกเชื่อมึง เปลือถ้าแก้วมันแววแล้วไม่มีหูชูข้างนี่มีสองหูชูข้างคือนายจอก เพราะนั้นเพิ่มกันไปอีก5 ไร่ครึ่งนี่คือนายสีแก้วนามสกุลแพ้หมดแล้วนั่งแหละเพื่อนโต แพ้หมดแล้วนั่งแหละเพื่อน เดินทางเลยขอเดชะบารมีคุ้มครองให้ปลอดภัยให้ช่วยเหลือพ่อให้สำเร็จ เราวางแผนจะไปแบบไหนกัน เดินทางลงนะค่ะกาเหล่ามันเอ้ยครับผม อ๋อไม่ว่าเราเสียงจอกให้หลอกลือ เราต้องยึดถือด้วยธรรมะ ไปเดินทาง แล้วรำเงาพระ ช่วยคุ้มครองให้ชีวิต ได้ปองใจ คอยประจำนำโยธา จากวัดว่ามุ่งเวียงใจออตั้งสีไพร แล้ววันเดิน เรากระผมจากกางนิยา เราจะก็กางนิยา